สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบเมืองไทยวาไรตี้กับชอนนี่ชนวัฒนานนท์นะคะ วันนี้ค่ะชนกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการตามหาของกิน เพราะว่าเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันเป็นเรื่องคู่กันอยู่แล้วนะคะ และที่เมืองไทยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะว่าของกินของเราเนี่ยขึ้นชื่อแล้วก็หลากหลาย แล้วก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นยศเส Edition สัปดาห์นี้ของเรานะคะ จะพาคุณมาชิมของอร่อยร้านดังทั้งนั้นเลยที่ยศเสนี่แหละ แต่ว่าจะมีร้านอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยร้านแรกค่ะ ก่อนที่จะมืดนะคะ เดี๋ยวมาประเดิมร้านแรกของเรากันก่อนเลยแล้วกันค่ะ นี่ทีมงานเลือกมาโดยเฉพาะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ร้านนี้มีชื่อว่าคิงคั่วอยู่กับพ่อค้าสุดหล่อแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคิงครับผม
ชื่อคิงเอ๊ะเป็นที่มาของชื่อร้านเปล่าคิงคั่ว
ครับ อ๋อใช่ครับพอดีผมเพิ่งจบมาใหม่ๆตอนแรกๆไม่รู้จะตั้งร้านว่าไงก็เลยตั้งชื่อตัวเองเลย
อ๋อ แล้วร้านนี้เด็ดอะไรบ้างนอกจากก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อ๋อก็เป็นคั่วรวมมิตรครับแล้วก็คั่วทะเล
เห็นในป้ายเนี่ยเขียนว่าคั่วอบด้วยคั่วอบคืออะไร
อ๋อก็คือแบบไข่ในน้ำไข่อบ
อ๋อโอ้ยอย่างนี้เราต้องโดนนะเมนูแปลกๆงั้นเดี๋ยวชนขอสั่งคั่วอบเลยนะคะแล้วก็คั่วไก่แล้วกันเดี๋ยวช้าหน่อยค่ะ
เลย ได้ครับผม ครับผม
คุณผู้ชมสงสัยว่าเห็นเด็กๆแบบนี้เปิดร้านมานานนะคะ
อ๋อประมาณปีอ่ะสองเดือนได้แล้วครับ
ปีกับสองเดือนแต่ร้านนี้ดังมากนะคะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาของคนขายด้วย
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวระหว่างที่เรารอคุณคิงนะคะ มาเสิร์ฟคั่วไก่แล้วก็เมนูคั่วอบเมนูยอดฮิตของร้านคิงคั่วจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมความสวยงามบรรยากาศการทะเลหมอกของดอกเดียวดายที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนเพราะตอนนี้นะคะเขาเตรียมพื้นที่ไว้รองรับนักท่องเที่ยวพร้อมแล้วจริงๆค่ะ
I remembered black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the Floods cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide. There was nothing in sight but memories left abandoned. There was nowhere to hide, the ashes fell like snow. And the ground caved in between where we were standing. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the floods cross the distance in your eyes, across this new divide. In every loss, in every lie, in every truth that you deny, and each regret and each goodbye was a mistake too great to hide. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean. Let the floods cross the distance in your eyes. Give me reason to fill this hole, connect the space between. Let it be enough to reach the truth that lies across this new divide. Across this new divide. Across this new divide.